สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SIRI IN SWEDEN อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้สิริก็จะมาเปิดกรุน้ำหอมที่สิริมีอยู่นะคะณตอนนี้นะคะเพื่อนๆ คือแบบว่าวันนี้มาแบบเซ็กซี่ <laughs> ขออนุญาต พอดีวันนี้ก็จะไปเอ่ออเวียกับเพื่อนๆ หรือว่า after work กับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยก่อนจะไปพอดีแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วคือแบบอุ๊ย รู้สึกว่าวันนี้สวยอีกแล้ว มาอัดคลิปดีกว่าเนาะวันนี้สวย ก็เดี๋ยวจะมาที่ กลิ่นแรกกันเลยนะคะที่สิริมีตัวนี้ค่ะ Dolce and Gabbana The Only One นะคะนี่ค่ะตัวนี้นะคะ กลิ่นน้ำหอมตัวนี้นะคะ พอฉีดไปนานๆเนี่ยกลิ่นมันจะเหมือนขนมเหมือนอ่า เหมือนกลิ่นวานิลานะคะ Black Vanilla นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้แนะนำค่ะเพื่อนๆสาวๆฉีดแล้วแบบว่าน่าหลงไหลน่าค้นหาหอมหวานนะคะ เป็นกลิ่น หวานๆนะคะทุกคนอ่ะมากลิ่นต่อไปนะคะ อยู่ในตระกูล Dolce and Gabbana เหมือนกันนะคะ ชื่อเต็มๆเดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างให้นะคะ เพราะว่าอ่านไม่ออก <laughs> เออ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกลิ่นหวานนะคะ ออกหวานซ่อนเปรี้ยวนะคะ แบบว่ามีความ หวานแล้วก็เซ็กซี่เล็กๆ มันจะเป็นสไตล์แบบว่า Fruity Flora นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ ตัวนี้นะคะ เอาลืมบอก อันนี้นะคะขวดนี้สิริได้ฟรีมาจากที่ทำงานนะคะ ถ้าเพื่อนๆในที่ติดตามในเฟซก็อาจจะรู้ว่าสิริทำงานบริษัทขายเครื่องสำอางนะคะของ ที่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ เป็นหลายเว็บไซต์เลยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นพนักงานแพ็คสินค้านะคะ แล้วก็ทุกเดือนนะคะ บริษัทจะมีจับฉลากแจกของนะคะ ของที่แบบว่าลูกค้าเคลมมา packaging ไม่สวย หรือบางทีเขาก็จะเอาสินค้านั้นๆนะคะ ออกมาขายในราคาพิเศษมาก อันนี้สิริได้มาฟรีนะคะ จากการจับฉลาก ก็คือเมื่อก่อนเป็นคนไม่ใช้น้ำหอมเลย และตั้งแต่มาอยู่บริษัทนี้ก็ได้น้ำหอมใช้ตลอดนะคะทุกคน มาค่ะกลิ่นที่สองใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าหวานๆแนว fruity fruity อันนี้นะคะ ก็เหมาะมากนะคะกับผู้หญิงสวยๆอย่างเรานะคะ ตัวนี้นะคะกล่องเขาจะเป็นกำมะหยี่สีแดงค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะให้ดูใกล้ๆสิริได้มาในอันนี้ราคาสามร้อยโครนนะคะ ซื้อมาจากบริษัทเหมือนกัน ขวดต่อไปค่ะ จะไปเร็วมาเร็วนะคะ อันนี้คือน้องรองเท้านะคะ เป็นน้ำหอมที่ผู้หญิงหลายๆคนอยากจะลองใช้นะคะ น้องรองเท้าน้อง Good Girl นะคะ จะเป็นแบบกลิ่นแบบเซ็กซี่เย้ายวนนะคะ อันนี้เหมาะนะคะ ถ้าเกิดว่าจะไปปาร์ตี้ไปเอ่อดินเนอร์กับหนุ่มมีเดทกับผู้ชายอะไรเงี้ย แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้น้องรองเท้า Good Girl ค่ะ อันต่อไปนะคะ Lancôme นะคะ ไม่รู้ว่าชื่อเต็มๆเขาคืออะไรตัวนี้ อันนี้ก็ใช้มาประมาณได้เกือบจะครึ่งขวดแล้ว อันนี้ อันนี้ได้ฟรีมาจากแม่ย่านะคะ สตอรี่ตัวนี้ <laughs> แม่ย่าให้มานะคะ เป็นของขวัญจากแม่ย่า ก็ตัวนี้น้องเขาจะหวาน หวานมาก หวานแบบฉีดแล้วเมาอ่ะทุกคน <laughs> ฉีดแล้วคือ คือแบบมันหวาน มันหอมหวานจนแบบกลิ่นมันเหมือนขนมอ่ะ แต่ก็ได้นะ ตัวนี้ลืมบอกน้องรองเท้าตัวนี้นะคะ สิริแลกมากับเพื่อน <laughs> คือเพื่อนเขาจับฉลากแล้วเขาได้รองเท้าเราอะได้เครื่องหนีบผมที่เป็นลอนมาม่า เราก็บอกนางว่าเฮ้ยเธอเอาน้ำหอมคนนี้มาขายให้ฉันเถอะฉันอยากได้ฉันอยากฉันอยากรู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยเธอก็มีแล้วอะเธอมีตั้งหลายขวดแล้วอะเธอเอามาขายต่อฉันเถอะเพื่อนก็เลยบอกว่าไม่ขายเธอเอาของเธอมาแลกเราก็เลยเอาเครื่องหนีบผมเราไปแลกกับนางนะคะทุกคนอ่ะขวดต่อไปนะคะ Jacob นะคะตัวนี้เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้เดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบว่า fresh fresh สดชื่นสดใสเป็นสาวสดใสออกกลิ่นแบบเขียวๆเหมือนแอปเปิลเขียวอะไรเงี้ยเหมือนชาเขียวอะค่ะทุกคนตัวนี้ถามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบมากมันมันมันเขียวเกินไป <laughs> รู้สึกว่ากลิ่นมันเขียวเกินไปแต่ว่าแบบว่าวัยรุ่นสาวๆวัยรุ่นเนี่ยใช้ได้ตัวนี้เหมาะเหมาะนะคะตัวนี้ก็ <laughs> ลืมบอกอ่ะได้มาฟรีค่ะตัวนี้ก็ได้มาจากที่ทำงานนะคะฟรีเอาชอบจังของฟรีต่อไปค่ะตัวนี้เป็น Chanel Chanel อะไรสักอย่างไม่รู้เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูคือได้มาก็แค่ฉีดลองกลิ่นนะคะก็ไม่ไม่ค่อยใช้ตัวนี้ค่ะดูจากสีนะคะสีน้ำหอมเขาจะออกเป็นเขียวๆหน่อยก็คือกลิ่นจะออกเขียวๆสดชื่นสดชื่นนะคะถามว่าชอบไหมกลิ่นนี้ก็คือไม่ชอบเลยเพราะว่ามันมันหอมแปลกๆมันหอมแบบมันจะหวานก็ไม่หวานนะมันเดากลิ่นไม่ถูกนะคะก็คือต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องน้ำหอมสักเท่าไหร่แต่ตัวนี้นะคะก็ได้มาฟรีเหมือนกันนะคะพอเขาจับฉลากแล้วเขาให้เราเลือกเราก็เห็นเป็นชาแนลเราก็หยิบก่อนเลยเราไม่รู้ว่ากลิ่นหอมไม่หอมนะคะเราก็หยิบมาก่อนหยิบแล้วมา test แล้วเรารู้สึกว่าหามเงยมึงเห็นว่าขายแพงตายแม่งแท้หอมกับหอม <laughs> โอเคค่ะเสียงในฟิล์มผ่านไปต่อไปจ้าตัวนี้นางชื่อว่าอารีนาหรือเปล่าอารีนาอะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะน้องคนนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าสาวน้อยสดใสซุกซนหวานแต่ไม่ได้หวานมากนะคะมีหวานปนเปรี้ยวนะคะแอบหวานปนเปรี้ยวนะคะตัวนี้ก็เหมาะฉีดแล้วก็เหมาะแต่ว่ากลิ่นถามว่าทนไหมก็ไม่ได้ทนมากนะคะอันนี้ค่ะ จี อาร์ จี อาร์ Money My Way นะคะทุกคนนี่ขวดนี้คือน้องเขาแบบว่า เป็นน้ำหอม number one ในใจของสิริ หอมมากหอมแบบคนอื่นก็ได้กลิ่นเราก็ได้กลิ่นเราฉีดแล้วก็เราก็ได้กลิ่นคนอื่นก็ได้กลิ่นนะคะคือ สิริฉีดใส่ผมอะฉีดใส่ซอกคอใช่ไหมแล้วก็แบบสะบัดผมอย่างเงี้ยแบบ พอเวลาเราสะบัดผมอะกลิ่นเขาก็มาคือแบบ ชอบเป็นแบบ ที่หนึ่งในดวงใจนะคะ อันนี้ story ก็คือได้มาฟรีเหมือนกันนะคะเพื่อนให้มาเพื่อนที่ทำงานให้มาเพราะว่าตอนนั้นเข้าไปทำงานใหม่ๆแล้วแบบยังไม่เคยมีน้ำหอมกับชาวบ้านเขา เขาก็เลยเอามาให้นะคะน้องเขาก็ใจดีค่ะเขาเอามาให้นะคะตัวนี้โอ้ยได้มาฟรีลืมบอกอันนี้ตัวนี้น่าจะซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยโครนนะคะพอดีว่าเหมือนเป็นสินค้าที่ลูกค้าไปใช้แล้วไม่ชอบกลิ่นเขาก็เลยส่งคืนแล้วบริษัทก็ไม่สามารถที่จะเอามาขายได้เพราะว่ามันแกะกล่องแล้วนะคะเขาก็เลย เอามาขายต่อให้กับพนักงานนะคะเป็นสินค้าราคาพิเศษค่ะ อ่ะเร็วๆรัวๆนะคะอันนี้ค่ะ Burberry อ่านว่า Burberry หรือเปล่านางชื่อว่า Burberry Bridget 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 หรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ตัวนี้นะคะกลิ่นเขาจะอ่อนนะคะหอมแบบอ่อนๆหอมแบบพูดดีพูดดีไม่ได้กลิ่นฉุนมากไม่ได้หวานมากไม่ได้แรงมากนะคะแต่ว่ากลิ่นเขาก็ดีเหมือนกันตัวนี้ใช้แบบว่าเออ ฉีด สองสาม ครั้ง ก็คือรู้สึกว่ากลิ่นมันเบาไปนะ ตัวนี้นะคะ อันนี้อ่ะ story อันนี้ก็ได้มาฟรีเหมือนกันนะคะจากที่ทำงานนะคะ โอ้ย คือดีงามทำงานบริษัทนี้ได้ของฟรีตลอดนะคะ ต่อมามามาในตระกูล Hermes นะคะ Hermes Hermes นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเอ่อ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้มันอ่านชื่อยากภาษาฝรั่งเศสภาษาอันนี้เนาะมันก็จะเป็นกลิ่นออกส้มๆเปรี้ยวๆนะคะไม่หวานเลยกลิ่นนี้ฉีดไปแล้วมีความรู้สึกว่า ไม่ไม่ชอบรู้สึกว่ามันมันมันกลิ่นมันคลาสสิกอ่ะมันเหมือนแบบ สไตล์แบบว่า อาหรับรวยๆใช้สาวอาหรับรวยๆคนรวยใช้ แบบว่าพวกคนรวยๆเขาใช้กันนะคะกลิ่นนี้จะแบบดูคลาสสิกอันนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะเก็บไว้เวลาฉีดแบบเข้าห้องน้ำห้องน้ำขี้เสร็จแล้วก็ไปฉีดดับกลิ่นอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนคือ อันนี้ก็ได้มาในราคาหนึ่งร้อยโครนก็คือซื้อมาลองอยากรู้ว่ากลิ่นมันเป็นเห็นมันเป็นน้ำหอม Hermès อะอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่แบบกลิ่นไม่ได้จริงๆสำหรับสิรินะสำหรับสิริไม่ได้สำหรับคนอื่นอาจจะได้นะคะตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตระกูลเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นน้ำน้ำกลิ่นน้ำทะเลกลิ่นแบบน่าค้นหาลึกลับซับซ้อนทะเลตอนมืดๆนะคะอันนี้กลิ่นนี้ก็ถามว่าชอบไหมก็ไม่ชอบก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะก็เก็บไว้โชว์บนโต๊ะ อ่ะต่อมานะคะ อันนี้ก็ Hermes เหมือนกันค่ะ แอะแอะเมส ไม่รู้ว่าเขาออกเสียงไง อันนี้นะคะซื้อมาตอนเห็นกล่องเขาเป็นกล่องสีส้มแล้วเขียนว่าโรเซ่นะคะ อันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยโคนก็ซื้อมา แต่ว่าพอฉีดแล้วจะกลิ่นตะไคร้ผสมเลมอนมาก กลิ่นสดชื่น ตะไคร้ผสมเลมอนนะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นแบบนี้ก็แนะนำค่ะ แต่ส่วนตัวอาจจะไม่ถูกโฉลกกับตัวเองก็เก็บไว้ หรืออาจจะขนกลับไทยไปฝากเพื่อนๆที่ไทยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ต่อมาค่ะจะเป็นเอ่อยิป Yves Saint นะคะ อันนี้เป็นตัวแบบว่าน้ำหอมจิ๋วได้มาเหมือนกัน ก็ชื่อมันอะไรไม่รู้ แต่ว่าเราว่ากลิ่นมันแปลกๆ เราเดากลิ่นมันไม่ได้อะตัวเนี้ย มัน มันเอ่อบอกไม่ถูกตัวนี้นะคะ แต่เขาบอกว่าตัวนี้กับตัวนี้อ่ะมีกลิ่น คือกลิ่นคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวใช้เดี๋ยวจะเอามาบอก แต่เห็นแบบว่าอุ้ยเป็นยิปแซงนะ เหมือนเป็นน้ำหอมขายดีด้วยนะ ที่บริษัทเนี่ย ก็ได้มาสองขวด สองขวดเล็กนะคะ ต่อไปค่ะ เอเรียนนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นน้ำหอมผู้ชายหรือเปล่า ขวดมันน่ารักมากเลย กลิ่นเขาก็หอม หอมแบบ คล้ายๆกลิ่น คล้ายๆกับน้ำหอมที่เป็นรูปหอยอะ ของอะไรไม่รู้อะ ของอะไรเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ กลิ่นคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าจะอ่อนกว่าตัวนั้นนิดนึง ต่อมาค่ะ ดี เค เอ็น วาย นะคะ ดี เค เอ็น วาย ก็อันนี้จะกลิ่นแอปเปิลเขียวเลย ดูจากรูปก็เหมือนแอปเปิลนะคะ กลิ่นเขาก็จะเป็นแอปเปิลเขียวค่ะตัวนี้ อันนี้ก็ได้มาฟรีเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอมของแบบว่าพวก อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ หรือว่าเป็น อินฟลูเอนเซอร์ของสวีเดน หรือว่าอ่านอร์เวย์ไม่แน่ใจที่เขา collab กันกับบริษัทนะคะ แล้วเขาก็ทำน้ำหอมตัวนี้ออกมาขาย คือ อินฟลูเอนเซอร์เขาชื่อลิน ลินอะไรสักอย่าง เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะ ตัวนี้รู้สึกว่ากลิ่นเขาน่าจะเป็นแบบว่ายูนิเซ็กนะคะ ที่แบบคือใช้ได้ทั้งชายและหญิง มันไม่หวานแล้วก็มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้หวานแล้วมันก็ไม่ได้สดชื่น มันไม่ได้ fresh มันเป็นกลิ่นแบบ ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็ไม่เลวค่ะ ถามว่าชอบไหมก็กลางๆ ไม่ได้ชอบมากนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ คลีนนะคะ อันนี้ก็ได้มาฟรีเหมือนกัน อยากจะบอกว่า กลิ่นเหมือนที่เวลาเราไปโรงพยาบาลนะคะ กลิ่นสะอาดสะอาดเหมือนเวลาเราไปโรงพยาบาล กลิ่นอย่างนั้นเลยนะคะ อันนี้มันชื่อ เอ่อ flower fresh นะคะ แต่ฉีดแล้วรู้สึกว่าแม่เหมือนกลิ่นโรงพยาบาล กลิ่นมันสะอาดมากอะทุกคนมันมันดูสะอาดมากเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ยังอยู่กับยี่ห้อนี้อีก อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะคะ แต่ว่า Siri แกะลองไปแล้วกล่องอื่นแต่กล่องนี้ยังไม่ได้แกะ เหมือนกันกลิ่นคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลย คือกลิ่นแบบกลิ่นสะอาดอะฉีดแล้วรู้สึกว่าสะอาดเราสะอาดเหมือนเราอาบน้ำกลิ่นเหมือนคนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย clean ก็สมชื่อเขานะ clean นะคะ สุดท้ายค่ะ อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูแกะแล้ว กลิ่นตัวนี้เขาจะเป็นเอ่อ jasmine นะคะ มัน jasmine ผสมอะไรสักอย่างอ่านไม่ออก ตัวนี้นะคะกลิ่น jasmine แต่ว่ามันไม่ได้ jasmine จ๋า มันจะออกเป็นกลิ่นเหมือนไม้อะกลิ่นเหมือนกลิ่นไม้อะเวลาที่ไม้มันโดนฝนอะ feel feel ประมาณนั้นนะคะทุกคน ก็ก็หอมตัวนี้ก็หอมดีโอ้อันนี้ก็ได้มาฟรีเหมือนกันทุกคน ก็วันนี้จบแล้วนะคะ มาเปิดกรุน้ำหอมที่มีทั้งหมดณตอนนี้นะคะ คิดว่าถ้ายังอยู่บริษัทนี้ยังทำงานบริษัทนี้อีกหน่อยก็คงจะมีมาเพิ่มเรื่อยๆบางทีแต่จะมีกลิ่นหนึ่งที่ชอบมาก Gucci Flora อันนั้นหอม เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้เพื่อนๆดู เพราะถ้าเกิดว่าได้ tester มาก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ว่ากลิ่นเขาเป็นยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าลองแล้วเออมันหอมว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คลิปนี้นะคะก็ต้องจบไปแล้ว อุ้ยนมหกตายแล้ว วันนี้ดิฉันก็จะไปดินเนอร์กับเพื่อนมาในลุคแบบว่า no bra นะคะ วันนี้ก็นิดนึง ขอแบบว่า feel แบบเซ็กซี่สวยๆหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะไปดินเนอร์กับเพื่อนนะคะที่ทำงานค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ อุ๊ยตายแล้ว นมหก ปิดก่อน เดี๋ยวจะโดนเซ็นเซอร์ ไปแล้วนะคะ